นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและคณะกรรมการบริหารจัดการมหกรรมพืชสวนโลกครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมหารือร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือสสปน.หารือในประเด็นแนวคิดการออกแบบพื้นที่แผนการเข้าถึงและการรองรับผู้เข้าร่วมงานการออกแบบโครงสร้างและงานระบบต่างๆจังหวัดอุดรธานีเสนอจัดงานในรูปแบบ B โดยใช้ชื่องานว่างานมหกรรมพืชสวนโลกอุดรธานี 2569 หรืออุดรธานี International Horticulture Expo 2026 ภายใต้ธีมงานวิถีชีวิตสายน้ำและพืชพันธุ์ Harmony of Life และธีมย่อยว่า People Well-being ฉลองวาระสำคัญของชาติ 134 ปีสถาปนาเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยกำหนดจัดงานบนพื้นที่ชุ่มน้ำหนองแดอำเภอเมืองอุดรธานี เนื้อที่ 975 ไร่เป็นพื้นดิน 500 ไร่เศษ และผืนน้ำกว่า 400 ไร่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองอุดรธานี 8 กิโลเมตร ริมถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคาย ระยะเวลาจัดงาน 134 วันหรือประมาณ 4-5 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 ถึง 14 มีนาคม 2570 สัญลักษณ์ในการจัดงานคือลายไหบ้านเชียงในดอกบัวแดง รวมทั้งเป็นการร่วมเฉลิมฉลองวาระสำคัญ คือการเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ 10 ปี ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เฉลิมฉลองสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระชนมายุครบ 6 รอบหรือ 72 พรรษา และเป็นการเฉลิมฉลองการสถาปนาเมืองอุดรธานีครบ 134 ปี
มีอาคารแลนด์มาร์ควัดป่าภูก้อนอย่างเดียวก็